สุขีล้วนหวนมาคือเก่าซะละแล้วพี่น้องเอ๋ย คิดฮอดซุมหมู่เจ้าจึงโง่โค้งตามือกราบสบายดี พ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องต๊ะพิกานตา Channel เนาะกับรายการ อยากกินหลายต้องถ่ายคลิปพี่น้อง <laughs> เนาะมีรายการใหม่มาเพิ่นว่า อย่างไรก็ ขอทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเนาะ ที่อยู่ในช่องต๊ะพิกานตา Channel มื้อนี้เนาะพี่น้องเฮาสิพาทุกคนมา กินน้ำหวานนำกันพี่น้องมื้อนี้ เฮาซื้อน้ำหวานพี่น้อง นี่มันน้ำหวานถั่วดำเนาะ นี่มันเผือกพี่น้อง สองถุงเฮาซื้อเนาะพี่น้อง สั่นกะ เดี๋ยวพี่น้อง ก็สิได้วางสิได้แกะเลยได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ สองถุง 5,000 กีบพี่น้อง 20 บาทถุงละ10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แม่ค้าเพิ่นมาขาย เนี่ยแกะบ่ได้ซ้ำบ่ได้กินบาทเนี่ย แม่ค้านี่มัดดีขนาดเนาะ <laughs> แกะได้อยู่บ่พี่น้อง แกะบ่ได้บ่ได้กินแท้ๆบาทนี่ โอ้ยยางจนขาดพี่น้องเอ้ย นี่ หอมๆพี่น้อง มาปกติเนี่ยต้องกัดก้นถุงโลดแหละเนาะแต่มื้อนี้ ใส่ถ้วยพี่น้อง ใส่ถ้วยใส่ถ้วย สถานที่ยังบ่มีบ่อนให้ถ่ายพี่น้องเอ้ยหลังบ้านก็ยังบ่แล้ว แปลงหลังบ้านแล้วคักๆก่อน สิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่พี่น้องโอ้เห็นบ่เนาะ ถั่วดำเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้อง แซ่บครับ โดนบ่ได้กิน จนเจ็บ ตะสิกินปนกันเลยพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยใส่น้อมันแกะนะ นี่ สองถุงเลยพี่น้อง ถั่วดำกับเผือกปนกันเลย เดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่งกันถอกก่อน อยู่ในห้องพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ อยู่ในห้องนอน
Năm áo mắt mèo, năm áo có thương, ba bộ thể thao à. Áo con á.
เรียบร้อย เริ่มปฏิบัติบาดนี้พี่น้อง สองถุง 5,000 มาพี่น้อง นี่ แซ่บๆ พี่น้อง คนกันเลย คนเล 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 เผือกกับถั่วดำ น้ำหวานเผือกกับน้ำหวานถั่วดำพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิเอาให้พี่น้องเบิ่งคักๆ เป็นอันนี้ นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อยู่ผู้เดียว กล้องก็ตั้งบ่เที่ยง <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่า มาลุยกัน ครับ ยกถ้วยเลยพี่น้อง โต๊ะก็บ่มี แซ่บๆ มันๆ มันหวาน ถั่วดำเนี่ย มันขนาด เผือกพี่น้อง สนับสนุนรายการโดยฮ้านนวดแผนโบราณพี่น้อง คำสมัยบริการนวดแผนโบราณของคนพิการตาเนาะพี่น้อง ถ้าหากผู้ใดเจ็บเส้นเจ็บเอ็นอย่าลืมแวะเวียนมากันได้พี่น้อง ที่บ้านโพนตาล เมืองพลานไซ แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ มาหากันได้เลย ถ้าหากว่าอีพ่ออีแม่ พ่อลุงแม่ป้า เจ็บหลังปวดแอวจั่งซี้ มึนชาตามตีนตามมือจั่งซี้ มาหาเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ ເຮົານວດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເລີຍ. ຢ້ຳອີກເທື່ອໜຶ່ງ ສະຖານທີ່ຕັ້ງຢູ່ບ້ານໂພນຕານ ເມືອງພະລານໄຊ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢູ່ໃນຕະຫຼາດ ແຄມຖະໜົນເລກ 9 ສະຫວັນນະເຂດ ຊາຍແດນເຊໂປນ ເມືອງພີນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປບໍ່ຮອດຈອດບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງ ສາມາດໂທກັນເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ ໝາຍເລກໂທລະສັບ 020 777 63638 ພີ່ນ້ອງ 020 ແລ້ວກະເຈັດສາມໂຕ ແລ້ວກະ 63638 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະມີອີກເບີໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າໂທເບີນີ້ບໍ່ໄດ້ ໄດ້ອີກເບີໜຶ່ງ 020 9515 7945 9515 7945 ພີ່ນ້ອງ ໂທກັນເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ. ເຮົາເລີ່ມເປີດຕັ້ງແຕ່ 8 ໂມງເຊົ້າຈົນເຖິງ 8 ໂມງແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຸກໆມື້ ບໍ່ໄດ້ຢຸດວັນເສົາ ບໍ່ໄດ້ເຊົາວັນອາທິດພີ່ນ້ອງ. ຫາກທ່ານຢາກນວດນ້ຳມັນ ນວດເສັ້ນ ນວດເອັນ ນວດຮັກສາ ນວດຜ່ອນຄາຍ ມາຫາເຮົາໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງຢູ່ຕ່າງປະເທດເນາະ ມີໂອກາດໄດ້ມາທ່ຽວປະເທດລາວ ແລ້ວກໍແວະວຽນມາທາງບ້ານໂພນຕານ ເມືອງພະລານໄຊ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ ກໍຢ່າລືມມາແວ່ຫາກັນໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສອງຖົງ 5,000 ກີບ. 20 ບາດ. ບໍ່ຮອດ 1 ໂດລາຊ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຊບພີ່ນ້ອງ.
อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวพี่น้อง <laughs> มาพี่น้อง มาแซ่บนำกัน <laughs> เพิ่งเปิดร้านนวดได้จักมื้อวะ ได้ 11 มื้อเนาะ 11 12 มื้อ 11 มื้อ แม่นละ 11 มื้อ ก็พอมีอยู่พี่น้อง ลูกค้าก็ได้ ลูกค้าอยู่ในตลาดนี่ล่ะ เพิ่นมานวด แซ่บๆ พี่น้อง ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້กิน หลายเดือนพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี จั่งใดก็ขอฝากพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของต๊ะ ขอบใจพี่น้องหลายๆ บ๊ายบาย ใส่นอน้ำกินมา